เนี่ยส้มตำร้านเนี้ยแซ่บมากยิ่งกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะเลิศ
แกอย่ามัวพูดมากเลย ฉันหิวจนจะกินช้างแมมมอสได้เป็นตัวๆอยู่แล้วเนี่ย
เวอร์ ยายจ๋าใจเย็นๆเพื่อนกำลังแกะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครเป็นคนออกค่าอาหารมื้อนี้ เท่าไหร่
ฉันออกไปจ้าสองร้อยสี่สิบมื้อเนี้ยหารกัน
สามคนคนละแปดสิบแม่นบ่
แมนจ่ายมาก่อนกินเลยจ้าเดี๋ยวพวกแกกินเสร็จเนี่ยชักดาบกันอีก
โอ๊ย ไม่มีใครทำอย่างนั้นหรอกจ้ะ เพื่อนกัน กินด้วยกัน หารด้วยกัน อ่ะ นี่
อ้าวแอร์จะไปไหนหรอ
อ๋อ คือเรา
มากินส้มตำแซ่บๆด้วยกันนี่มาหารกัน
หารกันเหรอ ขอบใจนะ แต่ว่าเรามีอาหารของเราอยู่แล้วอะ
เรามีอาหารของเรา อาหารอะไรของมันวะ
เออนั่นดิ ในมือมันไม่เห็นถืออาหารอะไรสักกล่องดูดิเนี่ย ส้มตำอร่อยอร่อยชวนกินก็ไม่กิน
อืม
ทำไมเป็นแบบนั้นวะแปลกนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเราชวนแอร์มากินข้าวนะพวกเราชวนมาหลายครั้งแล้วแอร์มันก็ปฏิเสธตลอดหรือว่าแอร์มีปัญหาอะไรของมันเป้าวะ
อืม
ที่เราไม่อยากกินข้าวกับพวกนาย ก็เพราะว่าเราเกรงใจ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เราก็ไม่มีเงินเหลือ ช่วยหารค่าอาหารพวกนายด้วย แล้วอีกอย่างเราก็ไม่อยากรบกวนใคร หิวจัง กินน้ำก๊อกที่ไซต์ก่อสร้างไปก่อนแล้วกัน ประทังความหิว
ชวนกินส้มตำไม่กิน มาทนกินน้ำเปล่าเนี่ยนะ ทำไมเป็นแบบนี้
แม่ แม่โทรมา ฮัลโหลค่ะแม่
เป็นไงบ้างลูก งานหนักไหม แล้วกินข้าวหรือยัง
อืม หนูกินแล้วค่ะแม่ หนูกิน อ๋อ หนูกินสเต็กไก่ไปค่ะ อร่อยมากเลย
โกหกแม่หรือเปล่า อย่าปล่อยให้ตัวเองลำบากนะลูก
หนูโอเคค่ะแม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหรอก ว่าแต่แม่เถอะ ที่หนูส่งเงินไปให้แม่ไปหาหมอ หมอว่ายังไงบ้างคะ
หมอบอกให้แม่พักผ่อนเยอะๆ โรคเนี้ยนะ <sighs> แอนไม่ต้องส่งเงินมาให้แม่หรอกลูก ลำบากลูกเปล่าๆ ปล่อยแม่ไปเถอะ
ไม่ได้นะคะแม่ แม่ต้องหาย แม่ต้องอดทนนะคะ หนูสัญญานะคะว่า หนูจะรีบทำงานหาเงิน เพื่อมารักษาแม่ให้ได้ค่ะ
โธ่ลูก
แม่คะ หนูต้องรีบวางสายแล้ว หนูต้องไปทำงานแล้วนะคะแม่ แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อแม่ต้องอดทน ต้องประหยัด กินน้ำอีกดีกว่า จะได้อิ่ม
อุ้ยนั่นไงมานั่นแล้ว
คืออะไรหรอ
<sighs> มากับพวกเราเดี๋ยวนี้เลยนะ จ๋า
อืม เนี่ย ของเธอ กินซะ
คืออะไรหรอ
ทำไมทำแบบนี้ เธอกินน้ำเปล่าอ่ะ มันจะไปอิ่มได้ยังไง
คือเรา
อันนี้ไก่ของเธอกินเยอะๆนะ จะได้มีแรง ส่วนเนี่ย ของฉัน
เอานี่ด้วย จะได้มีแรง
แต่
เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ อาหารพวกเนี้ย พวกเราอ่ะเลี้ยง เธอไม่ต้องหาร
จะดีเหรอ
ดีที่สุด เธอจำเอาไว้นะ พวกเราอ่ะเป็นเพื่อนกัน พวกเราจะปล่อยให้เธอลำบากแบบนี้ไม่ได้
และอีกอย่างหนึ่งนะ แม่เธอป่วย เธอจะต้องกิน เพื่อจะได้มีแรงทำงานหาเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยอยู่ไง
เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เอานี่ พวกเราอะรวมเงินกันซื้อนี่มาให้เธอ มีทั้งปลากระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เธออะจะได้ไม่ต้องกินน้ำเปล่าอีก เข้าใจไหม
ทำไมพวกเธอถึงดีกับเราขนาดนี้ล่ะ
เพราะเราเป็นเพื่อนรักกันยังไงล่ะ เอ้า กินกิน
กิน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 
เพื่อนแท้จะเห็นใจกันในวันที่ลำบากนี่แหละครับ เราไม่รู้หรอกนะครับว่าชีวิตของคนเราเนี่ยต้องเจออะไรกันมาบ้าง บางคนเขาลำบากมาก แม้บางวันข้าวในแต่ละมื้อที่จะกินเพื่อประทังชีวิตให้อิ่มท้อง บางครั้งก็ยังไม่มี ใครที่ไม่เคยมีชีวิตที่ลำบากแบบนี้ อาจจะไม่เข้าใจ ถึงคราวที่คนเรามันไม่มี มันก็ไม่มีจริงๆนะครับ แต่ในยามที่เราลำบาก มันก็ยังมีมุมที่ทำให้เราโชคดี ที่ทำให้เราได้รู้ว่าใครเป็นเพื่อนแท้ที่ไม่เคยทอดทิ้ง ใครที่เคยช่วยเหลือเราในวันที่ตกทุกข์ได้ยาก ใครที่มีเพื่อนแบบนี้ ให้รักษาเอาไว้ให้ดีเลยนะครับ และถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมตอบแทนบุญคุณเพื่อนด้วยล่ะ อย่าลืมส่งต่อคลิปดีๆแบบนี้ เพื่อขอบคุณเพื่อนแท้ของคุณ ทุกคน